ชื่อเขามีคำว่า gloss น่ะหุยมันจะฉ่ำ มันจะเปียก มันจะเอยใดไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ บางเบากลืนผิวดีมาก ถึงแม้ว่า bbingbig จะลงเยอะไปหน่อยก็เถอะ ส่งมาใช่ว่า bbingbig จะต้องอวย ก็มาพูดกันตามเนื้อผ้านะว่าเขาทำเนื้อมาไม่ได้จึ้งจริงอ่ะ มันจะไม่เกาะบริเวณที่เป็นแผลได้ แต่ตัวเนี้ยเกาะได้ เออ คือถ้าผิวสวยแบบนี้ตลอดทั้งวันนะ แล้วคุมมันดีติดทนไม่หยือไม่หยา bbingbig ให้เต็ม สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวรองพื้นออกใหม่นะคะ จากแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบรนด์ที่เรารีวิวงานผิวในปีนี้ของเขามาสองตัวแล้วนะคะ ทั้งรองพื้นที่เพิ่งปรับสูตรไปใหม่นะคะ แล้วก็แป้งพับผสมรองพื้นที่แบบว่าเป็นแป้งที่เลิศมาก แป้งไม่ใช่แป้งทายถูกหรือยังว่าเป็นแบรนด์อะไร ใช่แล้วค่ะ กับแบรนด์ Kate นะคะ KateTokyo ล่าสุดนะคะเขาออกมาเป็นรองพื้นแบบนี้เลย เป็นกระปุกนะ เป็น JellyFoundation นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบเร็วไว นี่น่าใช้มาก เป็นกระปุกนะ คือตัวเนี้ยเพิ่งวางขายที่ญี่ปุ่นนะ แล้วตอนเนี้ยคือเข้าไทยแล้วไวมาก บิ๊กได้มาปุ๊บนะคะ บิ๊กก็มารีบรีวิวให้เพื่อนดูเลยนะ ก่อนจะไปลองใช้ดูนะคะว่ารองพื้นเจลลี่จาก Kate นะคะ จะปังจะปึ้งเหมือนงานผิวตัวก่อนหรือเปล่า ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่ารองพื้นเจลลี่แบบกระปุก ใช้จริงแล้วจะเป็นยังไง วันนี้เราอยู่กับ Kate Jelly Gloss Lasting Foundation ชื่อเขามีคำว่า gloss นะหุยมันจะฉ่ำ มันจะเปียก มันจะเอยใดไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ น้องคนนี้นะคะ ราคาวางขายล่าสุดนะบิ๊กเช็คใน Shopee หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็ราคาแอบสูงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาไหม น้องคนนี้นะคะ เราซื้อมาจะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะ แล้วในกล่องอ่ะเขาจะมีนี่ด้วย เป็นที่ตักนะคะนี่ เป็นที่ตักแบบรองพื้นขึ้นมาเนอะจะได้แบบไม่มีการปนเปื้อนหรือว่าเปื้อนใดๆนะ น้องคนนี้นะคะเขามีมาให้เลือกทั้งหมด หก สีนะ แต่สีไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับตัวรองพื้น Skin Maker หรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะ แต่จะบอกว่าในคอลเลกชันเนี้ยไม่ใช่มีแค่รองพื้นที่น่าใช้นะคะ เขายังมีพัฟนะ เป็นพัฟลงรองพื้น มี primer เจลลี่ แล้วยังมี concealer corrector อีกหลากหลายสีมากนะคะ แต่คลิปนี้บิ๊กขอโฟกัสไปที่น้องรองพื้นเจลลี่ก่อนเนาะว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวบิ๊กจะมาลองใช้ลองเล่นของเล่นที่ได้จาก Kate ในคอลเลกชันนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่ามันมีงานผิวหลาย ๆ ตัวที่น่าใช้มากนะ มาดูสวอตสีของรองพื้นเจลลี่จาก Kate ตัวใหม่นะคะ มีมาให้เลือก หก สีอย่างที่บอกไปนะ เริ่มต้นที่สีเบอร์ ศูนย์ ศูนย์ พี จะเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็มาที่เบอร์ ศูนย์ ศูนย์ ธรรมดานะ อันนี้จะมีความเป็น neutral แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็ neutral อยู่นะคะ ศูนย์สอง ก็ neutral ศูนย์สาม เนี่ยเป็นสีแบบขาวเหลืองนะ ซึ่งบิ๊กคิดว่าบิ๊กน่าจะใช้เป็นสีนี้แหละ แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะ ก็เข้มถัดลงมา แต่ก็ไม่ได้มีความเหลืองนะบิ๊กว่ามีความแบบออก neutral หน่อยนะ cool tone นิดๆเนาะ สีเป็นประมาณนี้ คือชาร์ตสีอ่ะไม่เหมือนกับรองพื้นรุ่น Skin Maker เลยนะ ก็ต้องเลือกใหม่นับหนึ่งกันใหม่ ถ้าใครจะมาใช้ตัวนี้นะคะ สีเป็นประมาณนี้ลองแบบพิจารณาดูว่าเพื่อนๆจะเลือกสีไหน ส่วนใครสีผิวประมาณบิ๊กไปเบอร์ศูนย์สามแล้วกันเนาะ น้องคนนี้นะคะเข้ามาในขนาด ยี่สิบห้า กรัมนะ กระปุกคือใหญ่มาก แล้วก็ ให้ดูอีกทีนึงคือแบบเนี่ยล้นจุกทะลักมาก เพิ่งมาอ่านในโบรชัวร์ที่ทางแบรนด์ให้มานะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่ที่ตักนะ เขาบอกว่าตัวนี้คือ spatula เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะปาดเนื้อรองพื้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก่อนจะไปลองใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่ารองพื้นเจลลี่ตัวนี้เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อเจลลี่ที่คอยอุ้มผิว มอบความงามฉ่ำ glow ฉ่ำวาว ยาวนานตลอดทั้งวัน ที่สำคัญคือให้การปกปิดสูง คนหน้ามันไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะทางแบรนด์บอกว่าถึงจะเป็นรองพื้นที่ให้ความฉ่ำวาว แต่ช่วยควบคุมความมันและไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มรองวัน แล้วก็ตามสไตล์รองพื้นงานผิวจากบ้าน KateTokyo นะคะ ตัวนี้ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง คนเป็นสิวใช้ได้ไม่เห่อะไม่อักเสบแน่นอน และวันนี้วิ่งมีสิวด้วยแก เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าใช้จริงแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพราะคำเคลมมันดูว้าว ดู Amazing ดูเป็นนวัตกรรมมาก บิ๊กชอบเห็นแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์อะแบบพูดได้ปะว่าแคนเนโปเลยอย่างเงี้ยเขาชอบทำรองพื้นแบบนี้ออกมาขายนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ ก็อย่างแรกเลยคือมีสิวอักเสบใหญ่มากอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็มีรอยสิวเหมือนเดิม จะขอลงหน้าฝั่งนี้ก่อน คือทางแบรนด์เขามีขายพับในการลงรองพื้นด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าวันนี้อยากใช้อะไรที่มันเป็นแบบเป็นตัวเราที่เราเคยใช้ในรองพื้นหรืองานผิวตัวอื่นๆนะคะ ก็เลยขอใช้แบบที่บิ๊กถนัดก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปถัดไปอ่ะเดี๋ยวจะมาลองเล่นของเล่นจากทางแบรนด์ Kate ทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ มาค่ะ อันนี้เบอร์ศูนย์สามนะที่ใช้อย่างที่บอกไป จริงๆอ่ะตรงนี้คือมีปริมาณรองพื้นอยู่เยอะมาก ก็จะขอแบบลงไปที่หน้าอย่างนี้ไปก่อน มันเป็น spatula ยังไงอ่ะ เพิ่งเคยเห็น spatula แบบนี้ อ๋อ เกลี่ยอย่างนี้นะ เนื้อเจลลี่เขานุ่มมากเลยอ่ะ อ่ะ ขอเกลี่ยทั่วหน้าก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาตบๆ ไม่รู้ลงเยอะไปหรือเปล่า นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะสำหรับครึ่งหน้าน่าจะพอ จริงๆมีเหลือในนี้อีกเยอะเลยอะพอมันเป็นกระปุกแบบนี้หลายๆคนที่ห่วงเรื่องความ hygiene ก็น่าจะมีความกังวลใจเนาะ แต่บิ๊กคิดว่าทางแบรนด์เขาน่าจะคิดมาแล้วเนาะว่าการเปิดใช้แบบนี้มันเขาน่าจะแบบคำนวณมาแล้วว่าต้องยังไงถึงจะไม่ไม่เสียคุณภาพของรองพื้นเนาะ นี่บิ๊กก็จะใช้พัฟซูเปอร์มัมในการตบๆนะคะ เนื้อเจลลี่ มันก็เป็นรองพื้นเนื้อฉ่ำๆเนาะ โอ้อันอกปิด เป็นไง กริบนะ แล้วเนื้อเขาแบบบางเบากลืนผิวดีมาก ถึงแม้ว่า bbingbig จะลงเยอะไปหน่อยก็เถอะ แต่ไม่หนาไม่หนักอะงานผิวญี่ปุ่นเหรอเนาะ งานผิวบ้าน Kate เราไว้ใจได้อยู่แหละ หรือเปล่า ต้องมาดูกันยาวๆว่า มันจะคุมมันหรือเปล่า มันจะเอยใดไหมนะ เพราะตัวนี้ก็ยังไม่เคย wear test นะ อันนี้เป็นการลองใช้แบบ first impression เพราะว่าได้มาก็แบบมารีวิวให้เพื่อนดูเลย เพราะแบบมีคนขอมาว่าอยากดูรีวิวน้องคนนี้ก็bbingbig จัดให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ Kate ด้วยนะคะ แบบน่ารักเสมอเลย เวลามีของออกใหม่มา ก็ส่งมาให้bbingbig ตลอด แต่ส่งมาใช่ว่าbbingbig จะต้องอวย ก็มาพูดกันตามเนื้อผ้านะว่าเป็นยังไง อันนี้ลงไปแล้วครึ่งหน้าแก กริบปะ งานสร้างผิวใหม่ให้การปกปิดสูงแบบที่ทางแบรนด์เคลมเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อดูไม่หนาไม่หนักนะอ๋อคือตึบแน่นดีเลยอะ feeling คล้ายๆกับตัว Skin Maker แต่ว่าตัวเนี้ยบิ๊กว่าไม่มีความฉ่ำที่มากกว่า แล้วก็การปกปิดที่แอบจึ้งกว่านะ อันเนี้ยพูดแบบใช้ feeling ความรู้สึกเดิมนะ แต่เดี๋ยวมีคลิปเปรียบเทียบแน่นอนน่ะมันดูกริบ มันดูแน่น มันดูแบบสุดๆน่ะ แล้วดูตรงเนี้ยเป็นแผลนะ เป็นแผลอักเสบจากการเป็นสิวอักเสบนะ ก็ปกปิดเก็บได้ดีนะ เพราะบางตัวรองพื้นหรือ cushion ที่เขาทำเนื้อมาไม่ได้จึ้งจริงอ่ะ มันจะไม่เกาะบริเวณที่เป็นแผลได้ แต่ตัวเนี้ยเกาะได้ เออ คือรสคือปัง แต่ก็มาดูว่าอีกทีหนึ่งตอนเย็นจะตัวเนี้ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าน้องเขาเป็นสิวเนาะ มันจะอักเสบขึ้นหรือเปล่า ก็มาลุ้นกัน แต่ภาพรวมตอนนี้ลงไปแล้วครึ่งหน้า ผิวสวยมาก ดูดิ กริบแน่น ทนนานหรือเปล่า มาลุ้นกันเนาะเรื่องความทนนาน แต่ตอนนี้คือผิวกริบ และ finish คือดีนะ ตอนแรกมันมีความแบบ jelly gloss ก็กลัวว่ามันจะฉ่ำเกิน ก็ไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้น มีความเล่นแสงเบาๆ เนาะ เดี๋ยวไปลงอีกข้างหนึ่งกัน เพราะว่าผิวสวยมาก อยากผิวสวยแบบนี้ทั้งหน้าแหละ เอาจริงอ่ะ พอมันเป็นกระปุกก็แอบมีความใช้งานที่ลำบากนิดนึงนะ แต่ก็ไม่น่าจะลำบากมาก คือมันต้องแบบหมุนกระปุกแล้วก็ต้วยๆปัดๆลงที่หน้าเนาะ คือถ้ามันเป็นแบบหัวปั๊มที่เราถนัดแล้วก็บีบที่หลังมือเอยได้อย่างนี้ใช่ปะ แต่นี่ต้องต้องหมุนฝา อาจจะไม่ชินด้วยแหละเนาะ มันคงไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอก แค่เรายังไม่ชิน ฝั่งนี้ขอลงประมาณนี้หน่อย เบอร์ศูนย์สามนี่ก็คือสีเหลืองชัดเจน แต่ลงไปแล้วมันก็ไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะ เป็นสี warm tone ตัวเดียวนะคะ ของรองพื้นรุ่นนี้นะ เพราะอย่างเบอร์เอ่อศูนย์ศูนย์ พี เขาจะเป็นโทนชมพูโทนเดียว แล้วก็สีอื่นเป็น neutral tone หมดเลย แกดูดิ ผิวกริบไวมากดู เนี่ยเห็นปะ คือเนื้อเขาลื่นเกลี่ยง่ายอะ แล้วบวกกับพัฟอันนี้ที่มันมีความใหญ่ใช่ปะ นี่ หน้าเนียนเลย แล้วเนียนสวยดีมากอะ เพื่อนๆเห็นการปกปิดมันกริบขนาดเนี้ย แต่ว่ามันไม่หนักหน้าเลยนะ มันเบามากอะ นวัตกรรมปะ นวัตกรรมจาก Japan ปะ Japan Innovation ปะ เนี่ย ผิวสวย แน่นเลย ออกงานอะรองพื้นตัวนี้คือออกงาน Skin Maker มีความเหมือนแบบ เออ ใช้ในชีวิตประจำวัน กรุบกริบเนาะ แต่ตัวเนี้ยคือ ออกงานเท่านั้น แต่ว่าใช้เบาๆก็ได้แหละ แต่ bbingbig เลือกที่จะใช้เยอะไง ดูดิ หน้ากริบหน้าแน่นเลย แล้วความฉ่ำเล่นแสงเอยใดนี่คือเจลลี่กอสมาก แกดูการเบลอผิวต่างๆก็คือจึ้ง ผิวสวยผิวกริบนะ เอาจริงปะกระปุกนั้นอะ บิวว่าใช้ได้น่าจะเป็นแบบเกินปี เพราะอันนี้บิวว่าบิวใช้น้อยด้วยนะ ใช้จากที่มันอยู่ตรงฝาที่มันแบบเหมือนล้นมาทางฝา ยังใช้ไม่หมดเลย แต่ว่าให้ผิวที่กริบขนาดนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปอะลงน้อยกว่านี้อีกนะ บิ๊กคิดอย่างนั้น เพราะว่าอันนี้บิ๊กแอบลงเยอะไป ให้ผิวที่กริบจึ้งมาก แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปอะไม่ต้องลงเยอะเท่าบิ๊กก็ได้ เออ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด <laughs> คืออาจจะหมดอายุก่อนที่จะใช้หมดนะ บิ๊กพูดกันตามตรง เพราะว่า pigment เขาแน่นมากอะคือลงแต่น้อยมันก็ให้การปกปิดที่จึ้งแหละ ส่วน bbingbig ก็ตามสไตล์ช่อง bbingbig ก็คือลงเต็ม steam ให้เพื่อนๆเห็นว่าเออถ้าลงกริบๆอะลงจึ้งๆปังๆอะมันจะเป็นผิวแบบนี้ค่ะ งานสร้างผิวใหม่คือชอบผิวตัวเองมาก จึ้งเนาะปังเนาะ เดี๋ยวมา recap แบบคร่าวๆไวๆสำหรับรองพื้นเจลลี่จาก Kate นะคะ ก่อนที่พี่จะไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือ อย่างแรกเลยเป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดแบบสูงจึ้ง Full Coverage Foundation นะ เก็บรอยต่างๆครบมาก แผลก็เอาอยู่เห็นปะสองคือเบลอผิวสวย นี่ เบลอผิวเบลอรูขุมขนต่างๆได้ดีมากสาม finish ดี jelly gloss ฉ่ำเล่นแสง แต่ว่าไม่มีความเมือกอะไม่มีความแบบเปียกๆ มันเป็นเหมือนแบบฉ่ำจากภายในอะบิ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันฉ่ำได้ไง แต่ว่าหน้าบิ๊กอะไม่รู้สึกเปียกเลยนะคะสี่เห็นการปกปิดที่จึ้งห้องขนาดเนี้ย แต่ว่าเนื้อบางเบานะ คือถ้าลงแบบบางๆเบาๆก็คือกลืนผิวแนบผิวแน่นอน ส่วนเนี่ยลงแบบตึบๆยังดูไม่หนาเลยอะภาพรวมตอนนี้คือแบบดีเลิศมากสำหรับรองพื้นเจลลี่ตัวนี้นะคะ แต่ก็ต้องมาดูกันยาวๆเนาะว่าการคุมมันจะเป็นยังไง การติดทนต่างๆนะ จะกันน้ำกันเหงื่อไหมก็มาลุ้นกัน เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้าง ผิวสวยเนาะแกดูสิ ผิวสวยมาก แบบหน้าเนียนดูกลืนผิวอ่ะ อันนี้มีการเซตแป้งนะคะ เป็นแป้งฝุ่นจาก Skintific เนาะ ใต้ตา T-zone เหมือนเดิมนะ แต่ภาพรวมคือผิวสวย แล้วก็ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเลย จบครบที่น้อง JellyFoundation ตัวนี้ตัวเดียวจาก KateTokyo นะคะ ผลลัพธ์คือแบบแกดูดิ ผิวสวยมาก คือถ้าผิวสวยแบบนี้ตลอดทั้งวันนะ แล้วคุมมันดีติดทนไม่หยือไม่หยา bbingbig ให้เต็มไม่หักเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบเก้านะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้าเนาะ มาลุ้นว่าหน้านี้ผลลัพธ์ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงจะเป็นยังไงกันค่ะ เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะ ผ่านไปแล้วประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ กับรองพื้นตัวใหม่จากแบรนด์ Kate นะ JellyFoundation ผลลัพธ์ สิบเอ็ด ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลย ดูสิ ปึ้งปะ สวยนะ คือหน้าเนี้ยก่อนที่วิกจะมาถ่ายคลิปตอนเนี้ย ไปกินหมูกระทะมาด้วยแล้ว คือหน้าไม่มันเยิ้ม ไม่เมือกเหมือนมันหมูกระทะ คืออาการหยือหยาที่วิกชอบเป็นอ่ะ อันนี้ถือว่าน้อยเลยนะ อืม เห็นว่าน้อยเลย อาจจะมีตรงซอกจมูกบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ คือจุดอื่นที่บิ๊กชอบแบบเนี่ยเป็นคราบตรงเนี่ยมุมปากอะไรเงี้ย ไม่เป็นนะ คือผิวสวย และคือหน้าเนียนสวยดีมากเลยอะดู เห็นไหมไม่มี cushion หลุด cushion แหว่ง แต่วันนี้ก็สารภาพตามตรงว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจอแบบความร้อนหรือว่าเหงื่อนะ แต่เดี๋ยวมีการมาทดสอบการกันเหงื่อให้ดูแน่นอนนะคะอ่ะแต่ก่อนจะไปทดสอบการกันเหงื่อขอมาซับหน้าให้ดูหน่อยเนาะ เพราะว่ามันก็มีความมันขึ้นมาบ้างแหละกรุบกริบไม่ได้เยอะอะไร แต่ก็มาลองซับดูว่าจะมีหลุดติดทิชชู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้ากลับมา matte สวยเหมือนตอนเช้าเลยดูสิ หน้าเนียนดีมาก อ่ะ มี cushion มีรองพื้นหลุดรองพื้นแหว่งไหม ไม่มีนะ คือติดทนดีสมกับเป็นรองพื้นงานผิวจากบ้าน Kate นะ เนี่ย คุณภาพไม่ตกไม่พร่องเลยเลิศมาก อ่ะ และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ ถึงจะหลุดติดทิชชู่เยอะ แต่ว่าบนหน้าไม่ไม่พร่องนะ ยังแน่นดีอยู่เลยอะมาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับรองพื้น Kate นะคะ JellyFoundation แต่ละจุดไว้ให้คะแนนไงบ้างค่ะ หนึ่งในส่วนการปกปิด ปกปิดจึ้ง ปกปิดห้องมาก คือปกปิดตาแตกอะ Full Coverage Foundation เลยนะ เนี่ยเห็นปะ เก็บรอยต่างๆได้ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นแผลอะก็ยังเอาอยู่นะทุกคน ปกปิดเลิศจริง คะแนนการปกปิดนี่เอาไปเลยที่ เก้าจุดเก้า เต็มสิบ ค่ะสองในส่วนความบางเบานะคะ ถึงแม้ว่าการปกปิดจะกริบผิวสวยหน้าเนียนแน่นออกงานได้ แต่คือบางเบากลืนผิวมาก นี่ขนาดลงเยอะนะ แต่ว่ารู้สึกไม่หนักหน้าเลย แล้วถ้าเพื่อนๆลงแบบผิวๆบางๆเบาๆนะ รับรองว่าเป็นธรรมะไม่โปะแน่นอน ความบางเบาเอาไปที่ สิบเต็มสิบ ไม่หักค่ะ สามในส่วนความติดทนนะคะ นี่ติดแน่นทนนาน หน้าไม่พร่องเลย คือแบบเนียนแน่นเหมือนตอนเช้า ถึงแม้ว่าซับหน้าด้วยทิชชู่ไปอ่ะจะมีหลุดออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ผิวยังสวยและแน่นดีอยู่ การติดทนนี่คือสอบผ่าน เอาไป สิบเต็มสิบ ไม่หักเช่นกันค่ะ ข้อสี่นะคะ ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ เป็นจุดที่บิ๊กแอบกังวลใจเนอะว่าด้วยความที่เขาเป็นอะไรนะ Jelly Gloss Foundation เอ่ยใดอ่ะ มันจะคุมมันหรือเปล่า น่าจะเยิ้มจะหยือจะหยาบไหม สรุปไม่เยิ้มไม่หยือ ไม่หยาเลย คุมมันดีมาก เนี่ยไปกินหมูกระทะมา หน้าไม่มันเมือกเหมือนมันหมูนะ โอ้ คุมมันดี คุมมันจึ้ง หน้าไม่ได้ matte สักทีเดียวแหละ เพราะว่าสารตั้งต้นเขามีความฉ่ำเล่นแสงเบาๆเนาะ มันก็มีความมันขึ้นมาบ้าง กรุบกริบกรุบกริบนะ ซับหน้าเอยใดไปแล้วก็ถือว่าผิวกลับมาสวยดีนะ เห็นปะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนาะ จึ้ง การคุมมันสำหรับคนหน้ามันแบบบิ๊กนะคะ เอาไปเลยที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบค่ะ ข้อห้า ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวยนะคะ ดูสิ ผิวสวยมาก คือหนึ่งน้องเขาให้ finish ที่ดีนะ แล้วเบอร์รูขุมขนก็สวย สีเบอร์ศูนย์สามที่เหมือนสวอตที่หลังมือหรือว่าที่หน้า มันจะมีความแบบ อุ๊ย เหลืองไปหรือเปล่า แต่พอลงไปแล้วจริงๆอ่ะ ไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะ คือพอดีผิวมาก เป็นเหลืองที่เหลืองไม่ดีซ่าน อาการเหยอะหยาก็คือเนี่ยน้อยมาก ดูดิ คือแทบจะไม่มีเลย ผิวสวยตลอดทั้งวันเช้าจะหลดเย็นนะคะ ความผิวสวยเอาไปเลยที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เต็มสิบค่ะ บอกเลยว่าเป็นรองพื้นที่จึ้งที่ปังอ่ะ สมแล้วที่เป็นรองพื้นงานผิวจากบ้าน Kate นะคะ เพราะว่านี่ดิ ดูจึ้งอึ้งมาก ผลลัพธ์คือสวยดีนะ และตรงเนี้ยที่เป็นสิวอักเสบอ่ะ ตอนแรกก็แอบกังวลใจว่าใช้ไปแล้วอ่ะ มันจะแบบทำให้สิวมันอักเสบขึ้นหรือเปล่า หรือหรือมันจะแบบอักเสบมีหนองไหมตอนเย็น สรุปไม่เป็นนะ confirm เลยว่ารองพื้นตัวนี้จาก Kate คนเป็นสิวใช้ได้ คนผิวแพ้ง่ายใช้แล้วรอดแน่นอน เพราะว่าใช้แล้วไม่มีการอักเสบหรือว่าสิวเห่อระหว่างวันเลย เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจ YouTube Shopping มีปักตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะ มีทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ ไปตามตามผ่านช่องทางที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะ แต่ว่าต้องตามตามผ่านช่องทางที่บิ๊กปักตะกร้าไว้นะ เป็นการ support ช่อง bbingbig นะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้ว อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีก ทำคอนเทนต์อะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย ทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อให้ดูว่ารองพื้นตัวใหม่จาก Kate ถ้าคนเหงื่อเยอะอ่ะ จะเอาอยู่หรือเปล่า ดูนะ เดี๋ยวจะฉีดน้ำให้ดูแบบฉ่ำๆเลย แกคือฉีดน้ำฉ่ำมาก ดูดิ ไม่มีรองพื้นหลุดไหลมาตามน้ำนะ อ่ะ ซับหน้าให้ดูด้วยทิชชู่เลยว่าหลุดไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด คือกันน้ำจริงเนี่ย เอานิ้วถูก็ อ่ะ นิ้วถูเป็นไงจะหลุดไหม ไม่หลุด